เห็นเมื่อวานโจ๊กว่า สนใจ แต่ไม่รู้ยังไงต่อนะเมื่อวานเห็น
โฮปเหรอเฮียสนใจ
เปล่า
ไม่ไม่ไม่พี่บอกว่าน่าสนใจจะรอถามอเล็ก รออเล็ก confirm อเล็กก็บอกไปเลยว่ามันอะไรอ่ะ พูดไปเลย
เฮ้ยอ่ะ อ่ะ ทางเลือกผมก็ไม่ได้เยอะเนาะ ถ้าให้อยู่กับเฮียเนี่ยอยู่ได้เล่นได้
เอาดี
พร้อมเล่นเลย แต่ติดอย่างหนึ่ง
อันนี้คุยเรื่องสองสอง
นี่หมดเดี๋ยวมึงไปนี่โดนคนอื่นเนี่ย
อันนี้ผมขอถาม เฮียตรงๆนะครับ
ครับ
ถ้าผมอยู่ด้วย เฮียจะสบายใจไหมครับ
ว้าวว่ะ มันจะมีจริงๆเหรอวะ story สองสองเนี่ย
โอเค
กูไม่อยากคิดสภาพไอ้พวกที่คอมไม่ไหวเลย
โอเคโอเค
พอดี เหมือนน้องผมบอกว่า ถ้าผมอยู่กับเฮียเนี่ย
โอเคเฮ้ยมึงยืนทำอะไรกันเนี่ย
MKK ไม่อยากอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
บวกบวกบวก ตีตี ตี
ยังไงเหรอ
ก็นั่นแหละสิครับ story สองสองครับ
ไปตีไป
พูดง่ายๆว่า
เซ็นเซ็นด่วนเลยเซ็น
แก๊งเฮีย เหมือนไม่ได้อยากอยู่กับผมกับแก๊งผมอะไรอย่างเงี้ย คือผมเล่นได้ผมเล่นได้หมดเลยแต่แค่แบบ ผมเล่นแล้วอยากสบายใจด้วย
เข้าใจครับ ก็คือไม่
แล้วเฮียคิดว่า จริงไหม
เนี่ยแมปกูไม่โหลดเนี่ยกด อี ซี ก็ไม่หายเนี่ย
เอาใหม่เลย ขอแก้เลย
จริงจริงครับจริง
เป็นอะไรวะเนี่ยกูรีตอมอยมึงนะ
ถ้านั่นแหละครับเฮีย
ไม่รู้อ่ะเนี่ยแค่เนี่ยแค่กระดาษกลางแค่เนี่ย
เฮียจีตามตามทันไหมครับ
กลางเมืองเนี่ย
ไหม
เฟรมนี่ร้อยเดียวนี่
ไม่ไม่งงเลยครับไม่งงเลยครับ เข้าใจ
เออขอรอไว้ก่อนวะ
เหมือนกับเออเหมือนกับพอดีว่า น้องน้องผมในแก๊งไปแบบได้ยินมาว่าแบบ ถ้าเกิด น้องๆเฮียในในใน MKK อ่ะ แบบว่าก็ไม่ค่อยอยาก อยากจับคู่เล่นกับพวก KOD สักเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยครับ ผมก็อเล็กก็เลยกลัวว่าถ้าเล่นไปเดี๋ยวจะเราจะไม่สบายใจกันหรือเปล่ามีปัญหากันหรือเปล่า
เจ็ด
ประมาณนี้ครับ
ได้ยินจากจากใครเหรอครับ
อ๋อน้องมีเพื่อนเป็นอ่ามีเพื่อนอยู่ครับ
ใครวะใครพูดวะ
เสียงผมกระตุกอะ
พวกเพื่อนเพื่อนน้องมาบอก
ที่เพื่อนอยู่นี่คือหมายถึงเพื่อนอยู่ MKK เหรอครับ
ว่าเพื่อนเป็นประชาชนครับ แต่ว่าประชาชนเขารู้จัก MKK ครับ
ต้องดูว่าเขาเล่าให้ฟังยังไงครับผมผมอยากฟัง
อืม
มีมีใครได้ยินเสียงกระตุกบ้างไหมครับผมได้ยินเสียงกระตุกมากเลย
เล็กก็
ปกติครับ
ปกติครับปกติ
อเล็กก็เลยมาถามเฮียแบบให้แน่ใจส่วนตัวอเล็กอะอเล็กอะเล่นได้ครับไม่ไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่กลัวว่าที่ได้ยินมาอย่างเงี้ยมันจะจะทำให้แบบว่าเราเล่นแล้วมีปัญหากันหรือเปล่าประมาณนี้ครับเฮียอยากให้เฮียลองถามน้องๆในแก๊งเฮียก่อนว่าโอเคไหมที่จะเล่นกับมาจับคู่กันเราเราสองแก๊งเนี่ย
พูดง่ายๆว่า กลัวเล่นแล้วไม่สบายใจครับ
อ่าประมาณเนี้ยครับ
ปาคิดว่าปาจะไม่สบายใจไหมล่ะปาติ
ใช่เหรอไอเจียวไม่ไอเจียวไม่โอเคเหรอ ไอเจียวไม่ชอบเหรอ
อืม
แต่สำหรับเบเบไม่ติดนะโอเคดี
เอาที่เขาสบายใจดีกว่า
ใช่ครับเอาต้องถามฝั่ง KOD ครับอยากอยู่กับ MKK หรือเปล่าครับ
ไม่คือเอาอย่างนี้น้องเราอ่ะมันก็ถ้าเขา พูดกันตรงๆก็เหมือนตามที่เขาพูดนั่นแหละไม่ต้องอะไรเยอะเลย
ไม่เอาถ้าให้เบพูดตรงๆมัน อ่ะก็ มันแค่รายบุคคลนะครับ <clears throat> เหมือนมันเคืองกันจาก story ที่แล้วที่แบบเหมือนด่าเหน็บกันถึงข้างนอกมาก็เลยเคืองๆนิดหน่อยแต่ว่า
อืม อืม อืม
เรื่องมันน่าจะเคลียร์กันได้ครับไม่น่ามีปัญหาเลย
ผมเข้าใจผมเข้าใจ
<laughs>
ก็ผมเลยอยากมาคุยก่อนเนี่ยครับ เพื่อความสบายใจ
ไม่รู้ครับเนี่ยครับรอเขาคุยกันครับ
กลัวแบบเล่นแล้ว
กำลังคุยกันอยู่
ถ้ามีปัญหากันอย่างเงี้ยเหมือน
ต้องรอดูครับแม็กก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
กลัวจะแบ่งพรรคแบ่งพวกอ่ะ
ก็ อืมน้องก็เลือกน้องของน้องก็ได้ ว่าน้องพี่มันก็เหมือนกันอ่ะ ก็ ไปบอก แอ แอล เค ก็ได้บอกแบบนั้นเลย ไม่สบายใจอะไรเงี้ยนี่ แอ แอล เค มันน่าจะเข้าใจอยู่มั้ง
อยู่แรงกันลุ่มเลยเนี่ย
เอาวะตึงวะตึงวะ ตึงวะ เอ้าแคท
เอาไงน้องเอาไงว่ามาเลยตามตามน้องอ่ะ ได้หมด พวกมึงว่าไงกูว่างั้นอ่ะตามพวกมึง
พี่มันไม่มีใครติดอะไรใครเจียวมันปั่นเล่นเฉย
เอาเหรอ
ๆใช่พี่ ใช่
เอ้าแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวเนาะ
ก็นั่นแหละพี่ก็
ไม่รู้ว่าผมแกล้งกันเล่นแล้วเขาได้ยินมั้ง
เขาเอา เขาได้ยินเขาคงเอาไปพูดให้มันดูแบบ <laughs> เวอร์วังไปอ่ะปะเลยดูทรงนะ
ผมแกล้ง
อ่าปิดเพลงปิดเพลงปิดเพลง
เจียวติดนะพี่แกล้งเฉยๆแล้วเจียวมันก็ไม่ได้ไปพูดแก้
ให้มันพูดอะไรให้มันดูแบบเวอร์วังไปหน่อยเขาก็เลยเข้าใจผิดอะไรประมาณนี้
คุยใหม่ก็ได้พี่เดี๋ยวผมคุยให้
ได้ ไปถามป้าอย่างนี้ดีกว่าป้าอยากเล่นไหมครับสองสองเนี่ยแบบเนี้ย
ดูงานทีม KOD ดีก
ที่ไหน
ว่ายังพี่
เออมารับแล้ว ไอ้บาสกูไม่เล่นนะร้านอ่ะ
มีสองคนอะ
เล่นอยู่สองคนแม่งเปลืองของ
อีเล่นกันอยู่สองคนอะไรเขาบอกรวมแลนด์ไม่ใช่เหรอ
ที่กำลังไปเนี่ย
ก็กำลังไป
เออ
ก็ไปอธิบายให้มันฟังให้มัน
เย็นโก
แต่ ไอพี่เดย์ไป ป้าอยากเล่นไหมล่ะครับ ทำไมครับ
มันไม่สบายไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่
อ้าว
แต่เล่นได้เล่นได้แต่ว่า ถ้าฝั่งมันไม่อยากเล่นก็ไม่อยากบังคับอ่ะเก็ตปะ
ก็ถามเขาดูว่าเขาอยากเล่นไหมก็ลองถามเขาดูครับ แต่ว่าเคลียร์เรื่องนี้ได้เขาก็อาจจะเล่นหรือเปล่า
มึงคุยเลย กูยืนเงียบๆวันนี้กูปวดท้องไอ้เหี้ย
ไปพักไหมครับ
คุยเลยคุยเลยเนี่ยเดี๋ยวกูว่าจะสักพักกูว่าจะไปอยู่ไป คุยเลยกูเล่นร้านอีกสักแป๊บนึง ยังไงเล่นก็เล่นไม่เล่นก็ได้ถ้ากูหายทันก็ลั่นได้อยู่ถ้ากูหายไม่ทันก็นั่นแหละกูก็จะเงียบๆหน่อย
ครับ
เอาคุยเลยฮะ
อืม
ปั่นเลยเจียวเล่นเฉยๆผมชอบแกล้งมันเล่นอยู่แล้ว เวลาแบบ แบบมีอะไรเงี้ยผมจะแกล้งเรียกชื่อเจียวว่าเจียวติดนะเจียวติดนะอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วน้องไม่ได้ติดเลย
ครับน้องก็เหมือนแบบพูด
เฉยๆแต่ว่าน้องมันแต่ว่าน้องมันไม่ได้ไปแก้ไง
ไอ้น้องมันก็เลยพูดไปน้องก็เลยไม่ได้
ผมจะแกล้ง
พูดแก้แบบ
ผมจะแกล้งให้ไอ้เจียวโดนด่าจริงๆอ่ะ
ครับผมคือเออก็ผมก็พอดีได้ยินมาแบบนั้นก็เลยแบบไม่สบายใจก็เลยมาคุยก่อน
เนี่ยพี่มีอะไรพี่
ว่า ถ้ามันไม่มีอะไรเราก็ ลองดูก็ได้ครับ ลองลอง ลองกันสัก
งั้นก็
สักตี้ก็ได้ครับ
ถ้า MKK สบายใจ ผมก็สบายใจ งั้น ลองสู้ด้วยกันก็ได้ครับ
ครับ
อืม
ผมขอถาม
ลอง
KOD คำถามหนึ่งได้ไหมครับ
ครับผม
อยากอยู่กับพวกผมจริงไหมครับ เพราะว่าถ้าผมพูดตรงๆมัน ถ้าไม่มีใครอยากอยู่กับพวกผมเลยนะ
เหมือนเป็นพวกตัวร้าย เอส เอ็ม อะ
ใช่ครับ
ถ้ามุมผมนะ ผมอยู่ได้หมด
เอาวะเอาวะเดือดวะ
ไม่เอาได้หมดได้ไหมครับ อยากแบบอยากได้คำตอบว่าอยากอยู่หรือไม่อยาก ผมอยากสบายใจ
ผมว่าเราเราก็ไม่ได้เกลียดกันอะไรกันขนาดนั้นนะ มันก็ตาม story ที่เราแบบเล่นกันปกติหรือเปล่า
ครับผม
อืม
เอางี้ครับผมว่าเชื่อใจ KOD นะ แล้ว KOD เชื่อใจ MKK ไหมครับ
อืม
ก็ถ้าเราลงเรือกันลำเดียวกันอ่ะ เราก็ต้องเชื่อใจกันอยู่แล้ว
จัดไปพี่จัดไปพี่
งั้นจัดเลยครับ
งั้นเอาเป็นว่าดีนี้ เดี๋ยวเรามาลองสู้ด้วยกันก็ได้ครับ
สวย
แล้วหลังจากนั้นค่อย
ลั่นดิ
ถ้าเกิดมันอะไรกันก็
ลั่นดิลั่นดิลั่นดิ
ไปเนาะ
ได้ครับ
โอเคครับ
งั้นก็ลี่นี้ก็ส้มระแวงแดงหลอนนะโอเค
ได้ครับได้ครับ
ครับผม
โอเคครับ
ส้มระแวงแดงหลอนสวยสวยสวย
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
พี่โจ๊กผมบอกแล้วอย่าผลิตเยอะ
ไอ้เหี้ยดิวไอ้เหี้ยดิวไอ้เหี้ยดิว
ส้มระแวงแดงหลอน
มีใครเล่นร้านมีใครเล่นร้านไหม